เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda City ครับ City นะครับเครื่องดีเกียร์ดีครับปี ศูนย์ห้า เกียร์ออโต้ ห้องเครื่องสะอาดเดิมๆสีสันเดิมบาง บอดี้เดิมสวยครับหน้าเดิมหลังเดิมรถปี ศูนย์ห้า ครับขายแค่ สี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองไปขี่ใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบายครับ ราคามอไซค์ พิกัดดูรถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของทุกท่านเอง รถรุ่นปีนี้สภาพนี้ราคานี้เกินคุ้มครับราคาถูกมาก เกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับ แผงประตูสวยงาม ตัดแผงสวิตช์เป็นลายไม้กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับควบคุมเครื่องเสียงได้เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้ ยางอะไหล่มีให้ครบ เบาะไม่ขาดครับทั้งข้างหน้าข้างหลัง ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วย เบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยครับ สวัสดีครับ